เหตุการณ์ตอนที่แล้ว ทอยถูกหญิงสาวร่างสูงตั้งคำถาม เพื่อให้เขาตอบตามความเป็นจริง กูถามว่ามึงเกิดวันอะไร ผู้หญิงคนนั้นยื่นใบหน้าพุ่งเข้าหาและตวาดเสียงดังลั่นจนทั้งห้องสั่นสะเทือน ทอยรีบตอบกลับให้ถูกต้องตามความเป็นจริง ด้วยความลนลาน ขอโทษครับ พุธกลางคืนครับ พอได้คำตอบที่พอใจ เธอก็ถอยกลับไปยืนตามเดิม ก่อนจะทำท่าทางเหมือนกำลังจดบันทึกลงในสมุด เธอฉีกแผ่นกระดาษนั้นออกมา พร้อมกับแลบลิ้นยาวชวนสยองขวัญ แล้วขยำกระดาษกลืนลงท้องไปต่อหน้าต่อตา เธอกล่าวเสียงเย็นเยียบแล้วเดินออกจากร้านไป เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทอยขาอ่อนแทบทรุดลงกับพื้น เขาไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร รู้เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขียนอยู่ในกระดาษนั้นเกิดขึ้นจริง และมันก็ยังไม่จบ นาฬิกายังคงเดินต่อไป ยิ่งมันเข้าใกล้เลข4เท่าไหร่ หัวใจของเขาก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ และแล้วเวลานั้นก็มาถึงตี4ตรง ประตูร้านเปิดออกอีกครั้ง ไม่ใช่ร่างของผู้หญิงตัวสูงคนเดิม แต่เป็นสิ่งที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ ผอม ติดกระดูก ไร้ใบหน้า ทั้งตัวของมันเป็นสีดำอย่างกับเถ้าถ่าน มีเศษผงคล้ายขี้เถ้าลอยคลุ้งล้อมอยู่รอบตัว มันเคลื่อนตัวเข้ามา พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าชวนขนลุก